สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีสร้างไฟล์ภาพเพื่อนำลงไปในเครื่องพิมพ์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ กดเข้าโปรแกรม Paint นะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยครับ ให้เข้าไปกดคำว่า Resize ครับ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ กดเข้าไป จาก Percentage นะครับ ให้เข้าไปตรงคำว่า Pixels ครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ให้ดูคำว่า vertical นะครับ หรือเป็นความสูงนะครับ อันดับแรกเลยให้เราเปลี่ยนเป็น 168 นะครับ ซึ่งจะค่อนข้างฟิตกับความสูงของหัวพิมพ์พอดีนะครับ ส่วน horizontal นั้นเราสามารถปรับได้ทีหลังครับ เดี๋ยวก็จะโชว์ในคลิปนะครับ ทีนี้ให้กดโอเคนะครับ ตัวอย่างสิ่งที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นภาษาอาหรับ ซึ่งไม่มีในเครื่องพิมพ์นะครับ ให้กดตรงนี้มาแล้วให้กด Ctrl C ครับ Copy มา เข้ามาที่โปรแกรม Paint เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปที่ A ครับผม ก็คือเป็นเพิ่ม text นะฮะ ก็คลิกหนึ่งที Ctrl V วางเข้าไป เราก็ได้ภาษาอาหรับแล้วก็ภาษาอังกฤษเข้ามาแล้วนะครับ กดคลิก 3 รอบเพื่อเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ขยายขนาด ขยายขนาดเสร็จปุ๊บ ทีนี้ความยาวมันไม่พอใช่ไหมฮะ เราก็สามารถขยายได้ครับ คลิกไปตามลูกศรนี้เลยฮะ ขยายไป โอเค ทีนี้ขยายภาพนะฮะ ก็จะเป็นคำว่า Coconut Pudding ต้องกว้างกว่าเดิมอีก โอเค ได้แล้วครับ ทีนี้หากเราอยากให้ภาษาอังกฤษเล็กลงนะครับ ก็ select นะครับ ลากไป กดปรับให้มันเล็กลง โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็มาปรับความยาวของตัวรูปภาพไฟล์ภาพนะฮะ โอเค จากนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการเซฟไฟล์นะครับ กดเข้าไปตรงไฟล์ครับ แล้วก็กด Save As ครับผม แล้วเวลา Save As นะครับ ให้เราเลือกเป็นตัว Monochrome Bitmap นะครับ หรือ .bmp กดเข้าไปครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อเป็น Coconut Pudding กด Save ครับผม ทีนี้ก็เป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้างไฟล์ภาพเพื่อนำลงไปใส่ในเครื่องพิมพ์นะครับ